สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะดิฉันนันทพัฒน์คงหิน พบกันในรายการรั้วข่าวเทศบาลนครหาดใหญ่นำเสนอกิจกรรมและภารกิจของเทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะสำหรับกิจกรรมแรกในวันนี้ค่ะเทศบาลนครหาดใหญ่จัดพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมเครือข่ายรถจักรยานยนต์รับจ้างประจำปี 2559 ค่ะ เทศบาลนครหาดใหญ่จัดพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมเครือข่ายรถจักรยานยนต์รับจ้างประจำปี 2559 โดยมีดร.ไพรพัฒโน นายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนายสมชัยจันประทีปรองปลัดเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล ตัวแทนอำเภอหาดใหญ่ ตัวแทนทหาร และตัวแทนตำรวจ ร่วมเป็นเกียรติ ณ ห้องกรุงเทพแกรนด์บอลลูม โรงแรม BP แกรนด์ทาวเวอร์ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ด้วยปัจจุบันภายในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ มีปัญหาการขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างสาธารณะที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย นำมาซึ่งปัญหาความไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ทำให้ผู้โดยสารรวมถึงนักท่องเที่ยวได้รับการบริการที่ไม่ดี มีการเรียกเก็บราคาผู้โดยสารไม่เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด เทศบาลนครหาดใหญ่ ซึ่งมีหน้าที่ในการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยตามที่กฎหมายกำหนดให้เป็นอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จึงดำเนินการจัดโครงการฝึกอบรมเครือข่ายรถจักรยานยนต์รับจ้างขึ้น เพื่อให้ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างสาธารณะ ได้ปฏิบัติตามกฎหมายในส่วนที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ประชาชนและผู้โดยสารมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีของอาชีพผู้ให้บริการรับส่งผู้โดยสาร รวมถึงนักท่องเที่ยวทำให้ผู้โดยสารและนักท่องเที่ยวเกิดความมั่นใจในการใช้บริการของผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง โดยการจัดฝึกอบรมในครั้งนี้ มีการฝึกอบรมเกี่ยวกับการปฏิบัติตามกฎหมายจราจร รวมถึงกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้อง โดยมีนางสาวพศมนเจตครองสุข เจ้าพนักงานขนส่งอาวุโส นายอภิสิทธิ์ดาวเรือง นักวิชาการขนส่งชำนาญการ และนายไตรรัตน์สุวรรณรัตน์ นายช่างตรวจสภาพรถชำนาญการ เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับการจดทะเบียน การจัดระเบียบรถจักรยานยนต์รับจ้าง และข้อบังคับของผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง
สำหรับเมื่อช่วงเช้านะครับการจัดอบรมรถจักรยานยนต์รับจ้างสาธารณะ ซึ่งจัดขึ้นเพื่อที่จะซักซ้อมความเข้าใจกับรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ย ว่าอย่าไปเก็บเขาแพงนะครับอย่าเก็บเกินราคาและใช้วาจาให้สุภาพเป็นหูเป็นตาให้กับบ้านเมือง แล้วก็คอยสอดส่องดูแลสิ่งผิดกฎหมาย ซึ่ง ได้รับความร่วมมือจาก ชาวมอเตอร์ไซค์รับจ้างจำนวนมากก็ถือว่าประสบความสำเร็จเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่กระตุ้นไม่ปลุกจิตสำนึกและไม่ปลูกฝังค่านิยมทัศนคติที่ดีให้กับเขาเนี่ยผลกระทบก็คือนักท่องเที่ยวและผู้โดยสารอาจจะเดือดร้อน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง มอเตอร์ไซค์รับจ้าง ที่ไม่ถูกกฎหมาย เราก็ให้สอดส่องและควบคุม ในการนี้ทางตำรวจจราจร ขนส่งจังหวัดได้ช่วยกันนะครับมาเป็นวิทยากรมาช่วยกันชี้แจงเพราะฉะนั้นก็หวังว่า จะเกิดความปลอดภัยต่อพี่น้องประชาชนและผู้โดยสารทุกคนครับ
ค่ะและสำหรับการจัดการฝึกอบรมครั้งนี้นะคะก็เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับผู้โดยสารและนักท่องเที่ยวนะคะในการใช้บริการรถจักรยานยนต์รับจ้างในเมืองหาดใหญ่มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และหนึ่งกิจกรรมค่ะเทศบาลนครหาดใหญ่นะคะจัดแถลงข่าวเตรียมจัดงานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา7รอบ 12 สิงหาคม 2559 ค่ะ เทศบาลนครหาดใหญ่ร่วมกับกองทัพภาคที่ 4 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า ภาครัฐและเอกชน ร่วมแถลงข่าวเตรียมจัดงานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 12 สิงหาคม 2559 โดยมีดร.ไพรพัฒโน นายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ พลโทอุกฤษอากาศวิภาสรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า พร้อมด้วยพลตรีวัลลภ ฐิติกุล ผู้บัญชาการกองพลพัฒนาที่ 4 ผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและความมั่นคง พลตำรวจตรีสาครทองมุนี รองผู้บังคับบัญชาศูนย์ปฏิบัติการตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้ พันตำรวจโทรนนท์สุรวิทย์ รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่ นายจำนันเหมือนดำ รองเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ พระปลัดดร.พลกฤษกัลยาณธรรมโม เจ้าคณะตำบลหาดใหญ่เขต1และผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมงานโดยพร้อมเพรียงกัน ณ หอประชุมเทศบาลนครหาดใหญ่ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการถวายความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่องค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงมีต่อประสบนิกรชาวไทย ด้วยการปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ ผ่านโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่ทรงคุณประโยชน์อย่างมหาศาลในพื้นที่ภาคใต้ รวมทั้งแนวความคิดของพระองค์ที่ทรงพระราชทานให้ประสบนิกร น้อมนำไปปฏิบัติให้มีวิถีชีวิตแบบพอประมาณ มีอาชีพ มีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกัน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งนี้การจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ 12 สิงหาคม 2559 ในครั้งนี้ มีกิจกรรมที่สำคัญประกอบด้วย การลงนามถวายพระพร การจัดนิทรรศการแสดงผลการดำเนินงาน ของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อให้ประชาชนได้มีโอกาสสัมผัส และชื่นชมพระอัจฉริยภาพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ การจำหน่ายผลิตภัณฑ์ศิลปาชีพ และผลิตภัณฑ์ของโครงการพระราชดำริ นอกจากนี้ยังมีการให้บริการทางการแพทย์ และบริการทันตกรรม รวมทั้งกิจกรรมการแสดงบนเวที ซึ่งจะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการในวันที่ 11 สิงหาคม 2559 เวลา 16 นาฬิกา และในช่วงเช้าวันที่ 12 สิงหาคม 2559 เวลา 7 นาฬิกา จัดให้มีพิธีทำบุญตักบาตรพระภิกษุสงฆ์จำนวน 384 รูป บริเวณหน้าห้างลีการ์เด้นพลาซ่า ถนนเสน่หานุสรณ์ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลอีกด้วย
การจัดงานในครั้งนี้นะครับ ทางกองทัพภาคที่ 4 ได้จัดขึ้นที่ พื้นที่ของเทศบาลนครหาดใหญ่ ร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่ทั้งหมดทั้งตำรวจทหารฝ่ายปกครองและก็เทศบาลนครหาดใหญ่ เพราะฉะนั้นงานในครั้งนี้จึงเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ มีการจัดนิทรรศการอันเนื่องมาจาก พระราชดำริ และก็ มีการจัดการแสดงเพื่อเฉลิมพระเกียรติ หลายประการด้วยกัน จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 11 ถึงวันที่ 13 สิงหาคม โดยวันที่ 11 ก็เป็นการเปิดงานและก็มีการแสดงต่างๆตามที่ผมกล่าวไว้ และวันที่ 12 สิงหาคมตั้งแต่ 7 นาฬิกาก็มีการทำบุญตักบาตรเป็นการตักบาตรวันแม่เพื่อถวาย เป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ โดย คณะสงฆ์จังหวัดสงขลาท่านเจ้าคุณ เจ้าคณะจังหวัดสงขลาได้มีดำริที่จะจัดขึ้น และก็ ในช่วงเวลาอื่นเนี่ยก็เป็นไปตามกำหนดการ และตอนเย็นก็มีการจุดเทียนถวายพระพรโดยท่านแม่ทัพภาคที่ 4 มาเป็นประธาน และวันที่ 13 ก็เป็นการจัดกิจกรรมอีกวันหนึ่ง สรุปแล้วก็คือ 11 12 13 มีงานที่ ใจกลางนครหาดใหญ่ที่ถนนเสนานุสรณ์ครับเพื่อจัดงานถวายพระเกียรติเฉลิมพระเกียรติแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะก็จะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะคะในวันที่ 11 สิงหาคม 2559 เวลา 16 นาฬิกาค่ะ และขอเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะ ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรค่ะ ในวันที่ 12 สิงหาคม 2559 นะคะ ในเวลา 7 นาฬิกาค่ะ ณ บริเวณหน้าห้างลีการ์เด้นพลาซ่า ถนนเสน่หานุสรณ์ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลาค่ะ และนี่ก็คือกิจกรรมและภารกิจของเทศบาลนครหาดใหญ่ในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการรั้วข่าวเทศบาลนครหาดใหญ่ได้ใหม่นะคะ ทาง Hi Cable TV และเคเบิล 93 ในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ ดิฉันนันทพัฒน์คงหินต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ